ก็เจอตาม
เจอเต่า
เจอถนนลาดยางเขาจะข้ามถนนจ้ะ
โอ้ จะข้ามถนนมา
ก็กลัวรถเหยียบก็เลยเก็บมาสงสัยอยากมาปู่องค์ดำจ้าเดี๋ยวกลับไปจะเอาไปปล่อยที่สระ
โอ้ ยังมาปูองค์ดำบ่ มีเลขไหมเห็นเลขบ้างไหมนี่
มีมีจ้ะ
ตัวไหนแม่
เห็นอยู่
จะออกไป
ตรงนี้เลขหกตรงนี้เลขแปดก็ได้เลขเก้าก็ได้
เลขแปดก็ได้เลขเก้าก็ได้นะแม่นะเต่าเต่าหลงทาง
อืมเต่าขึ้น
ให้โชคเนาะ
จ้ะเต่าให้โชค
เต่าให้โชค
ขึ้นข้ามถนนลาดยาง
อืม
อืม
เลขอะไรแม่เลขอะไรนะแม่ เอฟซี
เลขเลขหกเลขแปดหกแปดหรือหกเก้าประมาณจ้ะ
หกแปดหกเก้าอ๋อ
จ้ะ
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นเดิน
จ้ะ <laughs>
เห็นมันวิ่งตามข้ามถนนเลยจับมาเลย
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อเรียกเต่าอะไรแม่เต่าข้างหลังนี่สวยนะนี่เลขอะไรจ๊ะ
อันนี้เลขเก้า
เลขเก้าเลขอะไรอีกจ๊ะ
แล้วเลขอะไรอีกบอกตา
ตกตาเลยสิ
แล้วแล้ว
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเนอะเนอะกระมุย
จ้าเนอะกันหนึ่ง
เออเนอะกระหนึ่งเออใช่เก้าหนึ่งโอ้
เอามาตรงนี้คนสวยมาตรงนี้จ้ะ
เต่าเห็น อย่าไปดูหัวเด้อเดี๋ยวเต่า
มาอยู่กับคุณยายตรงนี้
เก้าหนึ่งนะครับเต่าเต่าสวยมาก
ว่าเขามีบุญเต่าเขามีบุญเขา
เต่าก็มีบุญนะมางานบวงสรวงนะแม่
ใช่เก้า
<laughs> เจอแม่
นะ เจอแม่
เขาขึ้นมาเจอแม่
อยู่บนลาดยางเลยแม่
เก้าเก้าศูนย์
จ้าจ้าอยู่บนลาดยาง
อะไรนะเก้าเก้าศูนย์ว่าดังๆซิเลขอะไรหนู
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
น้องกะจัง
น้องกัดจังว่าเก้าเก้าศูนย์นะ
อ่านางฟ้าประจำปู่องค์ดำ
เก้าเก้าศูนย์ละมานะครับอ่ะ
อืม
ชัดไหมเก้าเก้าศูนย์ชอบไหมชอบอ่ะน้องกัดจัง
จ้า
อืมแม่จะเอามาทำอะไรมาบวงสรวงแล้วก็ปล่อย
ก็ก็ก็มาก็เอาก็เห็นเขาก็เก็บมาก็จะเอาไปปล่อยค่ะ
ให้ปล่อย
อ๋อไม่ได้ปล่อยที่นี่ปล่อยที่บ้านเหรอ
จ้ะแถวนี้ไม่มีสระ
ไม่มีสระอ๋อ
จ้ะ เอาไปปล่อยสระ
ปล่อยที่บ้านนะครับอ่ะครับแม่สถาพรเราจะได้ตามโค้งสุดท้ายแม่ด้วยนะครับ
เอาเต่ากินไม่เป็นลูกเต่าเต่ากินไม่เป็น
นะครับ
ถือทำไมถือทำไม
ที่มางาน
พี่อย่าอย่าเอาออกอย่าเอาออกเดี๋ยวมันเปื้อน
มางาน
พี่ถือพี่ถือนี่
งานอะไรแม่งานบวงสรวง
จ้า
ช่างจรวด
จ้าจ้า
บวงสรวงปูองค์ดำเนาะ
บวงสรวงปู่องค์ดำ
ครับบวงสรวงปูองค์ดำ
อ่ะอันนี้ใส่ด้วยลูก
มาก็ได้เต่าด้วยตัวหนึ่ง
จ้า เก็บได้เต่า
เก็บได้เต่าแสดงได้โชคได้ไหมนะ
เก็บได้เต่า น่าจะ
แสดงโชคมาให้แล้วนะครับนะ
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งอย่าทิ้งงวดนี้
แม่แม่ว่าเลขอะไรนะ
แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้ะ
แต่น้องกัดจังเลขอะไรนะ
เก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
น้องกัดจังว่าเก้าเก้าศูนย์ก็เลข
ในไกลเลยคุณยาย
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเลขแม่สถาพรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นแนวทางเด้อนะครับไม่ได้เขียนนะครับแต่ว่าจำเอาเลยนะครับ
จับเอา
เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ว่ากันนะครับน้องกัดจังเก้าเก้าศูนย์
เต่าเก้า
แล้วแต่ใครจะเห็นเนาะ นะครับเลขเต่าอ่ะ เขาไม่อยู่เลยเนาะนี่เนาะ ลอยก็ไปเลยตัวนี้ เต่าให้โชคนะครับ เต่าให้โชค อ่ะขอบคุณแม่มากเลยค่ะสาธุสาธุครับผม
จ้า
ครับ เอฟ ซี นะครับมาก็มาเจอเต่าให้โชคนะครับมาที่งาน พิธีบวงสรวงเปิดภูมินะครับก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะอาจจะ เลขก็ประมาณนี้ก่อนเนาะอันนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับเนี่ย พิธีบวงสรวงเปิดภูมิ หรือบวงสรวงนะครับ ส่วนมากเราจะได้เห็นแต่ช่วงภาคเช้าแต่นี่เห็นภาคบ่ายแต่ก็ มันแล้วแต่สถานที่นะครับเนาะ นะครับบางทีก็ตอนเย็น ตอนดึกแล้วแต่ว่า ใครจะ
เส้นไหว้เยอะแยะเลยครับผม
ของเซ่นไหว้อยู่นะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมที่ขุมทรัพย์พญานาคครับผม
อ่ะสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผม
หลายตัวเนาะ
นี่ครับนี่ก็เปาสักเข้าอารมณ์นะครับทีมงานนะครับ ได้เดินทางมาที่นี่เหมือนกันนะวันนี้
ตอนนี้เขาทำ เครื่องเซ่นไหว้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ เครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงเปิดภูมินะครับ
โอ้บวงสรวงเปิดภูมิ
แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันบางทีก็ช่วงเช้าบางทีก็ช่วงบ่ายแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าความพร้อม
แล้วแต่ความพร้อม
แต่ที่นี่นะอาจจะเป็นช่วงบ่าย
ครับผม
นะครับอันนี้ก็
สวัสดีครับ
เตรียม อาจารย์กำลังเตรียมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์นิดหนึ่ง สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครั้งหนึ่งครับเอเริ่มกี่โมงอาจารย์ทำพิธี
พอผมพร้อมจากเจ้าภาพเขาก่อนแป๊บนึงเขาบอกว่ายังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม ทำพิธีนี้ก็เรียกทำพิธีอะไรนะอาจารย์ครับ
บวงสรวงเจ้าที่
บวงสรวงเจ้าที่ เปิดภูมิด้วยบ่ครับหรือว่า
เปิดภูมิด้วย
บวงสรวงเจ้าที่เปิดภูมิ
ที่ เรียกอะไรนะรูป
สร้าง
พญานาค
สร้างองค์ปู่พญานาค
ครับ
ส่วนมากจะบวงสรวงเขามีทั้งตอนเย็นได้ด้วยหรือว่าแล้วแต่เราจะพร้อม
เอาใช้ฤกษ์สะดวก
ฤกษ์สะดวกอันนี้เอาฤกษ์สะดวกนะ
ครับ
ครับฤกษ์สะดวก
ตอนเช้าเขาไม่พร้อมกันเลย บอกเขารอพวกท่านแต่มาไม่มาไม่ทันเขาว่าเลย
เดี๋ยวตอนเย็น
ตอนเย็น
อืมก็ ตอนเย็นก็คือได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่
เอาตามฤกษ์ยาม
เอาตามฤกษ์ยามที่ความพร้อมของคนเนาะ
แต่จะเอาแบบ ฤกษ์ตรงๆเลยยาก
ยากเนาะ เอาฤกษ์ตรงๆเลยก็ต้องตอนเช้าเนาะเก้าโมงอะไรประมาณนี้เนาะ อาจารย์นี่คือ ปู่อะไรนะนี่ อ่าหลวงปู่ นาคปรกเนาะอืม
เขา
หลวงปู่นาคปรกนะครับ
เขาเขียนบอกว่า พญา พญานาคนักรบ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
เซน อ๋อจะบวงสรวงปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเนาะ อืมวันนี้นะครับ อาจารย์ก็มาทำพิธีให้นะครับโอ้โหเลยตามสบายเลยจ้ะ นี่ก็มีผลไม้รากไม้นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับอ่ะ อาจารย์ก็รอความพร้อม มีจุดธูปจุดเทียนเหมือนกันเหมือนกัน รอความพร้อม นะครับอ่ะเดี๋ยวจะ
เจ้าภาพก็ยังทำอะไรอยู่
อ่ะสาธุสาธุรอนะ เอฟ ซี รอทุกคนทุกท่านนะครับตัวเลขเราก็เอาเลขเตาไปก่อนนะครับในเลขบวงสรวงรอรอลุยคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ในส่วนตัวเลขจะได้จากไหนอาจารย์จุดธูปเอา
ไม่รู้เลยมันคือผมผม พิธีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกับหวยนะผม
อ๋อพิธีบวงสรวงอย่างเดียวเนาะอาจารย์นะ
บอกว่าพิธีหวยก็บอกว่าหลังจากผมเสร็จไปก็จะมี มีมาอีกคณะหนึ่งไม่รู้เป็นใคร
โอ้จะมีอีกคณะหนึ่งนะครับอ่ะ สาธุสาธุนะครับอ่ะ คุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อใครได้ชมคลิปนี้ขอให้แชร์ฝากแชร์ไปเยอะนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเด้อนะครับตอนนี้แอดอยู่ที่ ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับหรือช่างจรวดนะครับ วันนี้ก็ทำพิธีบวงสรวงนะครับอ่ะจะได้เดินทางมาที่นี่เพื่อถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับนะ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะตามให้ เอฟ ซี นะครับ นะครับอ่าสาธุสาธุ อ่ะลำลากันไปนะครับสาว เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม